สวัสดีอย่างเป็นทางการค่ะ ท่านผู้ชมที่น่ารักเด้อพี่น้องมาเด้อค่ะ มื้อนี้สาวมนต์กับสิพาพ่อแม่พี่น้องมากินไก่จ๊อเด้อพี่น้องค่ะ มีทั้งอันนี้แบบเผ็ดกับแบบบ่เผ็ดเด้อพี่น้อง รวมกันจักตัวใดเป็นตัวใดก็บ่ฮู้คือกันพี่น้องค่ะ มะนาวน้อยกินเบิดไม้หนึ่งผู้เดียว <laughs> มาค่ะ มา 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 น้ำจิ้มเด้อพี่น้อง น้ำจิ้มไก่จ๊อก็สิบ่เผ็ดเด้อพี่น้องเด้อ ก็สิออกเปรี้ยวๆหวานๆอย่างเดียวเด้อพี่น้องค่ะ ไม้ละเท่าไหร่บ่ฮู้ จำบ่ได้ ราว 20 กว่าบาทนี่แหละ 22 หรือ 23 อันนี้แบบเผ็ด สมัยตะกี้ขายไก่จ๊ออยู่นะพี่น้อง ที่ย่างห้าดาว ผู้ใดมีเงินก็สามารถเปิดเป็นธุรกิจเจ้าของได้เด้อพี่น้องเด้อ แฟรนไชส์ค่ะ ลงทุน 50,000 บาท หาที่เช่าเลย แต่ต้องขายดีเด้ ขายบ่ดีบ่ได้เด้พี่น้อง หาทำเลหม่องคนชุมชนหลายๆ อันนี้แบบต้นตำรับ บ่เผ็ด อันนี้ ตัวนี้ มะนาวน้อยกับพ่อเพิ่นเอาเข้าไปนอนพี่น้อง อยากนอนมากแล้วก็งอแง สมัยตะกี้กะ ตอนบ่ได้เฮ็ดยูทูบ ข้อยก็ไปขายไก่จ๊อนี่แหละพี่น้องค่ะ มื้อละ 300 บาท ไปแต่เช้าจนมืดจั่งได้มา 300 บาท ถ้าขายผู้เดียวน่ะ เขาให้มื้อละ 600 ผู้เดียวนะ คือผู้เดียวเนี่ยเหมาเฮ็ดเลยผู้เดียว ทั้งย่างทั้งทอด มันมีสองตู้เนาะพี่น้องเนาะ แต่ถ้ามีคนมาช่วยก็ต้องแบ่งรายได้จากตรงนี้ให้เพื่อน แต่ว่าเจ้าของร้านเขากำหนดจ้างลูกน้องได้บ่เกินมื้อละ 600 บาทพี่น้องค่ะ เพราะมันบ่ได้ขายดีปานนั้น มันจะขายดีก็ช่วงเทศกาลปีใหม่สงกรานต์ ตรุษจีนแบบ เขาเจ้าซื้อไปไหว้ ถ้าวันธรรมดาค่ะ ขายได้มื้อละ 10 กว่าโต ส่วนมากขายของขายแนวกินนี่เด้อพี่น้องเด้อ จากที่ข้อยสังเกตมานะ สิขายได้แต่ช่วงแลงเด้อ ช่วง 4-5 โมงขึ้นไป ช่วงเขาเจ้าเลิกงาน กลางเว็นตอนเช้าอะบ่มีดอกแขกนะ เงียบ ตอนข้อยอยู่ร้านอาหารน่ะคือกัน ร้านอาหารตามสั่ง ซอตำนานลาบตะกี้เนาะ เขาเจ้าจ้างมื้อละ 250 บาท แต่ว่า 250 บาทน่ะ กินนำเพิ่นพี่น้อง ก็ได้มาก็ได้เต็มๆ แต่ร้านไก่จ๊อมื้อละ 300 ซื้อกินเอง ห่อข้าวไปห่อน้ำไปพี่น้อง มื้อใดตื่นสวยก็บ่ได้ห่อ มื้อใดตื่นสวยก็ไปซื้อข้าวกล่องกินกล่องละ 25 บาท 30 บาท ผ่านมาเบิดละพี่น้องงาน เลี้ยงผู้เฒ่าก็ได้เลี้ยง เลี้ยงเด็กน้อยก็ได้เลี้ยง เป็นแม่บ้านก็ได้เป็น พี่น้องคะ เป็นเบิด ร้านเสริมสวย ร้านก๋วยเตี๋ยว ร้านเสริมสวยนี่ถ้ายามหนาวนี่มือน่ะเน่าเบิดพี่น้อง สระผม เฮ็ดร้านเสริมสวยก็บ่ได้แม่นว่าช่างอันนั้นดอกพี่น้อง คือแบบว่า แก้ขัดให้เจ้านายได้ แบบเวลาเพิ่นเฮ็ดหั้นเฮ็ดนี่ เวลาเพิ่นซอย เวลาเพิ่นรีด เวลาเพิ่นยืดน่ะนะ เฮาก็เป็นลูกมือแบบว่า ซอยมือซอยตีนเพิ่น สระผมไดร์ผมแบบนี้หั้นนะ ได้ส่ำนี้ซื่อๆดอก ข้อยก็ได้ บ่ได้หมายถึงว่าเก่ง เพราะว่าเฮาเฮ็ดงานบ้านนำ แต่ก่อนน่ะระดับแรกเลย ตอนข้อยมาเฮ็ดงานร้านเสริมสวยน่ะ อยู่สระบุรีเด้อพี่น้อง อยู่อำเภอบ้านหมอเด้อ อยู่อำเภอบ้านหมอ มีบ่น้อ เอฟซีข้อยสระบุรีนี่เนาะ เงินเดือน 2,500 ตอนอายุ 15 ปีบ่ เงินเดือน 2,500 เวลาน้ำท่วมบ่มีหม่องอยู่ แต่กี้ สระบุรี ลพบุรี น้ำท่วมเด้เนาะพี่น้องเนาะ จักน้ำมาแต่ไส เงินเดือนก็น้อยๆ ซะ เงินเดือนหน่อยแต่เหลือ 100 กว่าบาทได้เนาะ ยังได้ส่งให้พ่อให้แม่ เดือนละ 500 เดือนละ 1,000 คนลาวส่วนมากก็เด้อพี่น้องเด้อ ข้อยสิเว้าให้ฟัง ส่วนมากเลยคนลาวนะ ไผสิเถียงกะเถียง ถ้าข้อยเห็นมาอันนี้นะ ใหญ่มาจากครอบครัวพื้นๆ บ้านๆ เฮานี่แหละ ใหญ่มาก็ต้องไปเฮ็ดงาน ส่งเงินให้พ่อให้แม่ แต่ข้อยสังเกตที่แตกต่างกับคนไทย คนไทยนี่ส่วนมากเพิ่นสิบ่ยากนำลูกนำเต้า ขอแต่ลูกมีอยากมีกิน แต่คนลาวนี่ได้เงินเดือนต้องฟ้าวส่งให้แม่ ส่งเพิ่นก็บ่ได้เฮ็ดหยังดอกพี่น้อง ก็เก็บไว้ให้ลูกให้เต้าหั้นแหละ ความหมายแบบว่าได้เงินเฮาต้องฟ้าวส่งให้พ่อให้แม่ เฮ็ดเฮือนเฮ็ดซาน ซื้ออิฐซื้อปูนไว้ ซื้อเสาเฮือน ซื้อสังกะสี สิเป็นจั่งซั้นเด้อพี่น้องเด้อ ส่วนคนไทยอะ ถ้าลูกเต้ามีครอบครัวแล้ว เพิ่นก็บ่ค่อยยากนำลูกนำเต้า ตามข้อยสังเกตมานะพี่น้อง แบบว่าเปิงบ้านแต่ละบ้านแต่ละเมืองบ่คือกันเนาะ ต้องหาเงินส่ง ซอยพ่อซอยแม่ เฮ็ดเฮือนเฮ็ดซาน หรือว่าญาติพี่น้องก็ซอยเหลือกัน คนไทยนี่ส่วนมากเพิ่นสิอยู่ไผอยู่มัน บ่อยู่นำกัน ก็ดีไปอีกแบบหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ บางคนก็มาเฮ็ดงานในเฮือนหลังบักใหญ่เนาะ ส่งเงินให้พ่อให้แม่เขา ตาสะออน ไปเฮ็ดงานบ้านคือกันนี่แหละ ซุมข่อยก็ได้ บ่พอสิได้เนาะ คนกินแบบว่าจั่งใดล่ะ คนหามันหน่อย คนหาเงินหน่อย บ่มีคนผู้ใดหานะ คือข่อยจั่งซี้ล่ะ ข่อยมาเมืองไทย ข่อยก็เฮ็ดงาน อยู่ไกลเพชรก็อายุเท่าใดก็ 17 18 ปีแล้วก็แล้วเลย มีก็จั่งให้ พ่อแม่บ่มีก็บ่ได้ให้ ทางเรานี่แห้งแล้วเลย ทางพ่อทางแม่นะ เรื่องหายเลย หายกระด้ำหน่อย สังเกตจากครอบครัวเจ้าของหรอกว่า จักแล้วคนอื่นเขาบ่ฮู้เด้อพี่น้อง ถ้าเว้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเนาะค่ะเนาะ บางเทื่อมันก็บ่เสมอไปเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าคนลาวเฮาก็ได้ เอาพื้นครอบครัวข้อยอันนี้ค่ะ ถ้าเฮาบ่ให้แม่เฮาก็บ่มีกิน พ่อแม่เฮาก็บ่มีกิน จริงๆแล้วพ่อแม่เพิ่นก็บ่อยากได้นำลูกดอก ขอแต่ลูกมี แต่เฮาผู้เป็นลูกนะ เฮาได้เงินมาเฮาก็คิดพ้อพ่อกับแม่เลยอันดับหนึ่ง บ่ได้คิดพ้อไผ อยากซื้อเสื้อโตงามๆ ใส่โตละ 400-500 ก็ยังบ่กล้าซื้อ ก็เก็บเงินไว้พ่อให้แม่ ไว้ส่งทางบ้าน กินสองไม้ส่ำนี้ก็อิ่มแน่นอึกตึกอยู่ได้พี่น้องค่ะ สำหรับคืนนี้ก็พอส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ ประมาณนั้นหน่อยนะ สำหรับคืนนี้ลาไปก่อนค่ะ